มาที่นี่ต้องสั่งอะไรทานครับ
ถ้าเป็น signature ของถิงถิงก็จะเป็นบิงซูถิงถิงค่ะ
บิงซูถิงถิง
ถิงถิงใช่ค่ะ ก็จะเป็นรสชาติน้ำขิงค่ะ หวานนิดหน่อยแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
นี่เราเห็นอะไรแปลกๆ
รสชาติอร่อยนะคะกุ้ยช่าย
กุยช่าย
เป็นสินค้าขายดีค่ะ
ทอดอบกรอบ
ใช่
เป็นสินค้าขายดีด้วย
ผักกุ้ยช่ายอะ เป็นกุ้ยช่ายเลย
ก็กุยช่ายที่เราเห็นนั่นแหละแต่เอาไปอบ
ใช่
เรายังไม่จบ เรายังไม่พอใจที่เราเจอ FC ระยะเวลายังไม่สะใจ เราชวนกันมากินต่อฮะ เดี๋ยวก่อนเปิดคลิปก่อน หวัดดีครับ พี่เจี๊ยบหวัดดีครูตั๊ก
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ หลังจากเมื่อกี้นี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ FC ท่านอื่นแนะนำแต่ว่า FC ท่านนี้มาจ่ายตังค์เลี้ยงเรา เราเลยไม่ยอมเราบอกมาตรงนี้ต่อ แล้วก็พี่เจี๊ยบก็แนะนำว่า ร้านนี้ก็อร่อย แล้วเมื่อกี้ตอนท้ายคลิปเมื่อกี้นี้บอกว่ามันมีอะไรแปลกนะพี่เจี๊ยบ
มันแปลก มันเป็นแบบบิงซูอะแต่ว่ามันไม่ใช่บิงซูอย่างที่เด็กวัยรุ่นเขากินกันน่ะมันจะเป็นบิงซูผู้ใหญ่อะน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ยบิงซูน้ำขิงบิงซูเต้าหวยบิงซูเฉาก๊วย
ครูตักร้อนละไปเข้าไป ในร้าน นี่ที่พี่เจี๊ยบเขาบอก นี่บิงซูเต้าทึงบิงซูเฉาก๊วย แล้วก็มีบัวลอยน้ำขิงด้วย มันเป็นร้านบิงซูหรือเป็นร้านขนมไทยกันแน่ งั้นเข้าไปครับ ถิงถิง ยินดีต้อน ยินลีต้อนรัก ยินลีต้อนรัก เอาเขาไม่ได้มีแต่เขามีเกี๊ยวด้วย
ใช่ไหมร้านเดียวกันป่ะ ใช่ค่ะ
ถิงถิงบิงซูหมาล่า ตกลงอันนี้เป็นของหวานหรือของคาวฮะเนี่ย บิงซู เป็นของหวาน แต่เป็นหมาล่า
หม่าล่า
มันเจอเจ้าของร้านหรือผู้จัดการร้านไม่รู้ละ
ผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการร้านสอบถามเลย ร้านชื่อถิงถิง
ใช่ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
อยู่ที่ปั๊มบางจากค่ะท่าข้าม
ปั๊มบางจากท่าข้าม ถ้าจะมาก็เลี้ยวเข้ามาจอดในปั๊ม
ใช่ค่ะถ้าโฮมโปรก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆฝั่งข้ามกับสมิติพงศ์
ตรงนี้ ท่าข้าม ท่าข้ามเขาเรียกว่าอะไรย่านนี้เขาเรียกว่า
พระรามสองเหรอคะ
พระรามสองท่าข้ามแล้วซอยเท่าไหร่นะฮะ
อืมันอยู่โซนด้านหลังบิ๊กซีพระรามสองเลยค่ะ
เอาว่าปักหมุดถิงถิง
ทานง่าย ใช่ค่ะบอกถิงถิงเจอเลยใช่
ก็มีใช่ไหมฮะ ถิงถิงเจอเลยอยู่ในปั๊มบางจากที่จอดรถเยอะแยะ มาที่นี่ต้องสั่งอะไรทานครับ
ถ้าเป็น signature ของถิงถิงก็จะเป็นบิงซูถิงถิงค่ะ
บิงซูถิงถิง
ถิงถิงใช่ค่ะก็จะเป็นรสชาติน้ำขิงค่ะหวานนิดหน่อยแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะกำลังดี
สาวๆหนุ่มๆสั่งกันยัง แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีน้ำขิงอะไรบัวลอยน้ำขิง
แล้วก็บัวลอยน้ำขิงเป็น signature ของถิงถิงเหมือนกันค่ะ
เป็น signature เหมือนกัน
จะเป็นบัวลอยงาดำค่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะสั่งอ่ะพี่เจี๊ยบ ให้พี่เจี๊ยบสั่งก่อนไงผมจะได้สั่งไอ้ที่ไม่ซ้ำกับพี่เจี๊ยบสั่ง
ไอ้ตัวนี้เราคุมหวานได้ไหมคะ
เมนูไหนคะ
ลำไยเต้าถึงทรงเครื่องเย็น
ได้ค่ะเป็นหวานน้อยได้ค่ะ
คุณตั๊กเอาหวานน้อยหวานปกติหวานมากปกตินะคะหวานปกติแต่พี่เคยกินอะไรอะบิงซูน้ำขิง
ได้ ถ้าบิงซูน้ำขิงจะอยู่ขอประทานโทษค่ะ
ก็คือที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ signature
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น signature ใช่ค่ะ จะมีบัวลอยงาดำคัสตาร์ดให้อยู่แล้วในเซต2ลูกนะคะจะเป็นรสชาติ
โอเค พี่เอาบิงซูน้ำขิงหวานมันไม่ได้มีความหวานไหม
หวานนิดหน่อย
หวานน้อยอ่ะบิงซูน้ำขิงแล้วก็ เต้าอะไรนะ
ลำไยที่ทรงเครื่องเย็น
ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ลูกชายเขากินเป็นอย่างเดียวคือเฉาก๊วยอ่ะจะต้องสั่งอะไร
เฉาก๊วยล้วนหรือว่ามีแปะก๊วยด้วยคะ เป็นมันมีแปะก๊วยเฉาก๊วยนมสดก็มีนะคะหรือว่าเป็น
เฉา ที่เป็นบิงซู
อ๋อบิงซูเฉาก๊วยลำไยไหมคะ
แล้วใส่ เอานั้นเลย
เดี๋ยวรอที่โต๊ะได้เลย
ตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งเนี่ยเอาที่ไม่ซ้ำเขาแล้วที่ทางร้านอยากให้รีวิวอยากให้ดู
ถ้าแนะนำเป็นอยากได้เป็นของเย็นหรือของร้อน
ของเย็น
ของเย็นจริงๆบิงซูที่ขายดีตอนนี้ก็จะมีบิงซูเต้าถึงค่ะบิงซูเฉาก๊วยลำไยแล้วก็บิงซูชาไทย
ครับ ครับ ผมควรจะทานอะไรหน้าตาอย่างผมเนี่ยหวานน้อย
อืมหนูว่า อากาศประมาณนี้ อากาศประมาณนี้ทานบิงซูเต้าถึงก็ได้ค่ะเพราะว่ามีเครื่องที่เป็นช่วยแก้ร้อนในได้ค่ะ
โอเค โอเคไม่ซ้ำกับเขาเนาะ
ไม่ซ้ำค่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นของร้อนจะแนะนำอะไรแต่อาจจะไม่ได้สั่ง
ของร้อนก็ถ้าขายดีสุดก็จะเป็นบัวลอยน้ำขิงค่ะ
โอเค
แล้วก็เป็นพวกบัวลอยนมสดได้
ครับครับงั้นเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะครับ มีอันนี้น้ำชา ชามะลิ
ทานได้เลย
ไป ทานได้เลย
เอาเป็นเฉาก๊วย
เฉาก๊วยสั่งแล้วสั่งแล้ว
ไอ
บิงซูเฉาก๊วยลำไยน้ำลำไย จ้ะ
ใส่นั่นด้วยป่ะใส่อะไร แปะกล้วยด้วย
ใช่ใช่ นี่เราเห็นอะไรแปลกๆกุยช่าย
รสชาติอร่อยนะคะกุ้ยช่าย เป็นสินค้าขายดีค่ะ
ทอดอบกรอบ
ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าขายดีด้วย
เป็น
ใช่ค่ะ
ผักกุ้ยช่ายอะเหรอ
เป็นกุ้ยช่ายเลยค่ะ
ก็กุยช่ายที่เราเห็นนั่นแหละแต่เอาไปอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาไปทอดก่อนแล้วก็เอามาอบกรอบ
ทำเองเหรอคะ
ก็อยากรู้ก็ชิมสิ
ส่งมาจากถิงถิงเลยค่ะลูกค้าลองดูได้ค่ะ
อ๋อนี่ นี่ขิงผง
อยากรู้ก็ชิมเดี๋ยวเอาใส่รสแก้ง่วงด้วย ใช่ทอดกรอบ นี่มีฟองเต้าหู้ด้วยนะ
อันนี้ฟองเต้าหู้ค่ะอันนี้ลูกเดือยอะจ้ะ
ใช่โอ้เขามีผลิตภัณฑ์ของถิงถิงหลายอย่าง
ใช่ค่ะ เป็นแบบสุขภาพ เมนูสุขภาพ
เดี๋ยวซื้อใส่รถไป อ้าวลองชิมดูครับ เดี๋ยวต้องซื้อใส่รถให้ผมนะเนี่ยเพราะว่าถ้าอิ่มจัดเดี๋ยวเรา
อ๋อเป็นใบกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายทอดกรอบ
ก็คือกุยช่ายทอดเนี่ยแต่เขาอาจจะทำบางใช่ไหมทำบางเพื่อให้
อร่อย เนาะ
โดทานไหมโดทานด้วยอ่ะ โดเอาอีกไหม
เมื่อที่อยู่ใกล้
ใส่รถออก
เดี๋ยวซื้อใส่รถ
อุ้ย
อย่าง
อะไรวะ
อย่างนี้แสดงไม่มีขายทั่วไปเนาะมีขายอยู่ที่นี่
เขาทำให้ใช้สาหร่ายไงอาจารย์เหมือนใช้กุ้ยช่ายแทนสาหร่าย
ใช้กุ้ยช่ายแทนสาหร่ายแล้วกลิ่นนะพี่เจี๊ยบกลิ่นกุ้ยช่าย
อร่อยไหม กุ้ยช่าย
แล้วรสชาติเป็นแบบใส่น้ำจิ้มหรือยัง รสชาติเหมือนกี่
ไม่ได้รสชาติแบบออกกุ้ยช่ายอย่างนั้นแต่เป็นรสชาติแบบ
ขนมกุ้ยช่าย
กรอบ
กรอบๆเหมือนเอาพูดง่ายๆเมื่อกี้พี่เจี๊ยบบอกเหมือนสาหร่าย
ๆคล้ายๆสาหร่ายอ่ะคล้ายๆสาหร่ายทอด
งั้นดูฮะงั้นดู
เหมือนสาหร่ายทอดอ่ะ
เหมือนสาหร่ายทอด
อาจารย์เขียน
เนี่ยให้เห็นชัดๆมาชิม กลิ่นนะกุ้ยช่าย
กินก็คล้ายๆสาหร่าย เนาะ
ชอบ
เหมือนสาหร่าย
ใช่ แต่ว่ามันได้กลิ่นต้นกุ้ยช่าย ชอบนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยนัวกลมกล่อม
อยากให้โดโด้แข่งเดียวโดโด้ล้วงไปเลยสองอัน
พี่โดชอบเนี่ยไม่ต้องคะยั้นคะยอฮะ ถ้าไม่ชอบก็คาย
ตายไม่เอา
จริงจริงใจมาก
ใส่หน้าเหมือนตอนนั้นที่ให้อะไรเขาแล้วเขาก็แบบ ไม่กินเลยนะ
ไม่มีอะไรนะไม่มี
ไม่เคย
เอาอันเนี้ยแก้วครูตั๊ก
ซื้อใหม่ยัง ยัง เขาบอกเขาจะซื้อโทรศัพท์ ใช่เพราะว่า อะไรซับไม่ค่อยติด
แค่น้ำชาก็
อันนี้คือเต้าหู้
อันนี้เนี่ยถ้าติดใจอ่ะซื้อได้ที่นี่ที่เดียวป่ะเนี่ย
เฉพาะถิงถิงค่ะ
ไม่มีเซเว่นอะไรไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ตายคุณหอบขึ้นรถไปเลยเนี่ย
ของใครคะเนี่ยหวานปกติหวาน
อัน
ของจ้าพี่ก่อน
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเอาขึ้นรถ
อ่ะอาจารย์ อันนี้ของใครของคุณตั๊กแหละเต้าหู้ส่งเครื่องเย็น อ่ะของพี่ยังเกมนี้
แป๊บหนึ่งครับ
เอ้าเดี๋ยวต้องถึงอันนี้อาจารย์
อันนี้ของผมเอาบิงซู
บิงซู
คำว่าบิงซูเนี่ยมันจะต้องมี
มีเป็นน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
ใช่
อันนี้อ๋อช้อนนี่เขาเป็นตะกร้าช้อน โดนช้อนออกให้พ่อหน่อย
สุขภาพมันจะแบบว่ารสจะไม่ได้ จี๊ดจ๊าด รสก็จะไม่จี๊ดจ๊าดเพราะว่าเขาจะเป็น
นี่เขาจะ
สายแนวสุขภาพ
มาแบบมีแยกมาให้หนึ่งเม็ดนี่คืออะไรอ่ะ
พุทราจีน
พุทราจีน คือแยกมาให้เพราะวางไม่หมด <laughs> หรือไง หรือมาต้อง
ทำไมพุทราจีนต้องแยกถ้วยคะอยากรู้เหตุผล
มันวางไม่หมด ผมว่า
ขอถาม
ใช่ไหม
ปัญหานิดนึงได้ไหมคะ
ไป บ๊ายบาย
พุทราจีนทำไมต้องแยกใส่ถ้วยมาอยากรู้
สวัสดีค่ะ
อ๋อพุทราจีนเวลาเราสัมผัสน้ำแข็งนาน
เหตุผล
อันนี้ไปยี
texture มันจะแข็งค่ะ
อ๋อ
เราจะกินลำบาก
อ๋อ เห็นไหมมันต้องมีเหตุผล
อ๋อก็จะต้อง ใช่
หวานนี่อ๋อน้ำตาลเพิ่มก็ได้ค่ะ
เป็นค่ะ อ๋อแล้ว
นี่เขามีน้ำตาลเพิ่มนี่น้ำตาลทรายแดงด้วย
มา น้ำตาลทรายแดง
โอ้เยี่ยมอ่ะที่นี่คือ ถ้าใครไม่ทานหวาน
ก็ไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องเติม
ใช่
ใช่ใช่
นี่ของหวานก็มี
มาร้านนี้ก็รักษาสุขภาพได้ฮะอืม
ไปเอิญ
น้ำตาล
อืม
หวาน
เหมือนนุ่นเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนแบบปุยเป็นปุยฝ้ายปุยนุ่นเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็เขาโรยน้ำตาลทรายแดงอยู่ข้างบน เมื่อกี้อ่ะเต็มเต็มเลย เป็นก้อนเลย
อ่ะ
แต่ว่า
อ่ะ
ไม่แต่ข้างล่างจะไม่มี
ข้างล่างจะไม่มีละ
เพราะว่า จริงๆแบบต้องคนๆเนี่ยอาจารย์
มีดมมีดมมีดม มีดมโอ้ยโอ้ยเย็นเย็นเย็น
มีการดม
เย็นไหม
เหมือนแมวเลยอ่ะ
เอาไหม
ร้อนไหม
โดแมวบ้านป้าเจี๊ยบอ่ะจะกินต้องดมก่อนอ่ะ
สัญชาตญาณ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วเย็นข้างหลังนี้อันนี้คือ
บิงซูถิงถิง
อ่า
บินซูถิงถิงอันเนี้ย signature ของเขาเนี่ยต้องให้ดู
ใช่ค่ะ
ผ่อนเยอะไหม
เหมือนกับเป็น เต้าหู้ไอเฉาอะไรเต้าหวย
น้ำขิง
แน่น
แล้วก็เนี่ยมีเต้าหู้
เต้าหวย เต้าหวยแล้วก็เฉาก๊วยแล้วก็บัวลอยน้ำขิง
มีเต้า ใช่ ใช่แล้วก็มีแยกอันนี้เอาเป็นบัวลอยมาแยกมา
ค่ะ
อันเนี้ยคือ signature ของที่นี่เป็นชื่อร้านเลย
ใช่ ใช่เวลาทานก็จะออกเป็น รสน้ำขิง
ผมว่าอันนั้นของโดโด้
ไหนคะ
ที่ครูตักกิน
โดโด้คือเฉาก๊วยอันนี้คือเต้าทึงทรงเครื่อง
นี่
อ๋อ
ของโดโด้จะเป็นเฉาก๊วย
โดโด้รอก่อนนะกินให้หมดกินให้หมด
เนี่ยอาจารย์ดู มัน ฟองเขานุ่มอ่ะ
ใช่ครับก็ความที่ว่าเป็น อะไรนะบิงซู
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นฟู
อืม
อันนั้นเป็นรสอะไรฮะ
ถึงค่ะ
เป็นรสน้ำขิง
อืมกำลังชิมไปแล้วเนี่ยอืม
รสน้ำขิงเอาช้อนใหม่
อืม
ช้อนใหม่เป็นรสน้ำขิงขออนุญาตครับ
เออได้ได้
เออเออ มอมแมม
แต่อันเนี้ยเป็นรสแบบน้ำลำไย
ไม่สลับ
โดนรอสักครู่ อืม
จ้า
แนะนำเลยครับเพื่อนๆคนที่ชอบกินเต้าหวยนะ ไม่มีอย่างเดียวแหละคือไม่มีปลาท่องโกกรอบ
อร่อย
มาครูตักชิม
เหมือนกินเต้าหวยเนาะ
เหมือนกินเต้าหวยซึ่งผมชอบมากเลยอย่างเงี้ย
อืม
บะ
มันได้ความเป็นน้ำขิงเลยแต่ว่าเป็นบิงซู
นี่ช้อนยังไม่ได้ใช้นะ ช้อนยังไม่ได้ใช้
อร่อยนะคุณอร่อย
เหมือนโต้ยอ่ะ
ใช่ ดีแล้วที่เราไม่เดินผ่านนะ ลากพี่เจี๊ยบเข้ามาไม่งั้นเราไม่ได้เจอของอร่อย แล้วเนี่ยอันเนี้ยของชอบครูตั๊กชอบไหมเนี่ย เอาไหมเอาไหมให้กัดก่อนอ่ะให้กัดก่อน
นี่คุณแล้วก็มี
แต่อย่ากินหมดนะ
คุณตาก็มี
น่าจะทำความให้หวานหวานหวานไงแบ่งกันกินไงรักกัน
ไม่ กินแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กินแค่ครึ่งเดียว สร้างภาพ
สร้างภาพว่ารักกัน
หวานแหววรักกัน
แต่เปล่าแบ่งความหวานให้เมีย
ที่แท้แย่งกันกิน โด สามคนกินชิ้นเดียวกัน
ไม่เอา
ไม่กินกินไม่เป็น
เรากินเขาอะถ้าคือเขาไม่กินแล้วเขาคือไม่กินเลย
นี่คืออะไร อะไรที่ไม่เคยกินก็จะไม่กินนอกจากจะฝึก คะยั้นคะยอหลุดเข้าปากถ้าอร่อยก็ตอนหลังก็จะกิน เหมือนอย่าง ชาเขียวที่เล่าเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ เขาคงจะไปเห็นหรือคงจะอะไรในทีวีในคลิปอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ที่อเมซอนนะเขาจะมีตอนช่วงเดือนที่แล้วเขาจะมีที่ว่า2แก้ว99 บาทแล้วมันจะมีชาเขียวว่าอยู่ตรงแก้วหน้าที่สุด
ใช่ เราก็งงเดินมาเดินยังไม่ทันเข้าประตูร้านอ่ะชาเขียวชาเขียวแล้วก็นึกเขาพูดเขาบ่นอะไร เปิดประตูเดินแซงเข้าไปเลยชาเขียวมาแล้วของพี่โร
มาแล้ว
อ่าน้ำลำไยเฉาก๊วยน้ำลำไย
ฮะ อ๋อเฉาก๊วยน้ำลำไย
อันเนี้ยบิงซูจะเป็นน้ำลำไยเหมือนของผมเป็นน้ำลำไยอะโดอ่ะ
ไม่รู้
แต่โดโดจะไม่กินเลยเมื่อกี้อันนี้โดโดยังทำ โดกินเฉาก๊วย
ไม่ได้ คนให้เป็นในนี่ก่อนใช่ไหม
คนๆไปก่อน เป็นน้ำลำไยลูกแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็ง กิน น้ำลำไย เพราะโดโดกินน้ำลำไยเป็น กินเฉาก๊วยเป็น
ไม่ได้
คนๆไปก่อน
เอาอีกคันไหมเอาอีกคันไหม เราไปกินเฉาก๊วยอ๋อชอบกินเฉาก๊วยถ้วยมันเล็กไปหน่อย
ไม่แต่เดี๋ยวถ้ากดปุ๊บมันก็จะลงฮะ
แต่แป๊บเดียวมันจะละลาย
นะฮะ กดปุ๊บก็จะละลาย
อืมอืม เป็นไหมนะถูกไหมบัวลอยอ่ะ เอ๊ะบัวลอยอันนี้มันสองสีนี่มันไส้อะไรบ้าง ไส้สีส้มสีขาว
สีส้มเป็นคัสตาร์ดค่ะ
อ๋อสีส้มเป็นคัสตาร์ดและสีขาวเป็นงาดำ
ค่ะสีดำเป็นงาดำ
เป็นงาดำ
ของเราจะเป็นงาดำลาวานะคะ
ใช่
งาดำลาวา
ลาวาใช่ค่ะจะอร่อยค่ะเป็นลาวา
ชิมไหมอาจารย์
เอาเลยครับคุณเจี๊ยบ
ได้นะอาจารย์เอาเลือกได้เลยเอาคัสตาร์ดหรือเอา
เอาเลย ให้คุณเจี๊ยบเลือกก่อนให้คุณเจี๊ยบเลือกก่อน
อาจารย์เลือกเลยจะกินได้ทั้งคู่
คัสตาร์ดกับอะไรนะฮะ
กับงาดำอันนี้ยังไม่ได้ทาน
เอาคัสตาร์ดเอาคัสตาร์ด
คัสตาร์ดอันนี้ค่ะอ่ะ อาจารย์ลองดูแต่อาจารย์ต้องกินกับไอ้นู่นด้วยอ่ะใช่ไหมคะมันจะจืดค่ะอาจารย์ต้องกินกับไอ้ตัวนั้น
กินกับอันนี้ อันนี้ลงไป เพราะว่าเลือกคัสตาร์ดเพราะคิดว่า FC ที่ชมเนี่ยคงจะทานงาดำกันบ่อยแล้วล่ะ ลองทานคัสตาร์ดให้ดู แล้วจะเป่าทำไมมันเย็น
อืม
มันเป็นลาวา ทะลักข้างใน
ไอ้งาดำก็จะเป็น งาดำเป็นลาวาเหมือนกัน
เป็นลาวาเหมือนกัน
มันจะ
แล้วเสร็จแล้วก็มันมีความหอม
เป็นเหมือนครีมครีมแล้วหอมงาดำขึ้นมา
เป็นครีมแล้วหอมขึ้นมา คือโดกดบิงซูเป็นน้ำแล้วกินนะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่โดโดกินบิงซูนะไม่คุ้นเคย
โดก็เปลี่ยนกับแม่
ว่าเปลี่ยน
เอาของแม่ไป
ของแม่
เพราะว่า อันนั้นเป็นน้ำแล้วไง
โดโดจะกินเป็นน้ำ
ถ้าอันเนี้ยทำเป็นน้ำเดี๋ยวเขาก็กิน แต่เครื่องจริงๆเขากิน รากบัวไม่น่าจะกิน
กินอยู่ค่ะบางครั้ง
เอาเหรอ
ก็แกล้งๆให้หลุดเข้าปากไปครับ
เผลอๆทำแบบเร็ว
เผลอๆนะ เหมือนเมื่อก่อนกินก๋วยเตี๋ยวกินโจ๊กอ่ะ
ที่นี่คนนี้สุขภาพนะ
นั่งเขี่ยไอ้ต้นหอมผักชีโรยๆเขี่ยเขี่ยเขี่ยทุกวันนี้ไม่เขี่ยแล้วเข้าปากไปหมดแล้ว
นี่นั่ง อันนี้แบบ
ๆที่นี่เน้นสุขภาพ
อันนี้สุขภาพไม่หวาน
เป็น เป็นเหมือนบิงซูของ ผู้ใหญ่ เด็กจะไม่ชอบอยู่แล้วไงอาจารย์รสน้ำขิงรสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ คือสไตล์เป็น modern
บิงซูผู้ใหญ่
แต่รสชาติอ่ะมันก็คือขนมไทยๆเหมือนอะไรอ่ะเหมือนตอนเนี้ยพอบิงซูละลายอ่ะนึกถึงว่าไปนั่งกินอะไรซิมเซียงอี
เหมือนเดิมใช่ใช่ เจียงซือ
เซียงอี
อืม เจียงซีอยู่ปั๊มปตททางเข้าไปข้างใน
ทีนี้เขา ขยายสาขาเยอะ
แต่แถวบ้านพี่เจ๊มีของกินเยอะนะ
มันคุณตักก็เยอะแต่แบบว่ามันเหมือนกับ
คุณตั๊กเอาไหม เอาไหม
อะไรอะเราไม่ได้อยู่ในที่ตรงนั้นแล้วเวลาเราไปเจอเราก็อุ๊ยมันเหมือนเยอะเนาะแต่เวลาอยู่ประจำแล้วไม่มีอะไรกินเลย
ใช่
ต้องไปนู่นไปหากินแถวเอกอิสรภาพ
อาจจะ
บิงซูหม่าล่านี่น่าจะเผ็ดๆเนาะ
เผ็ดซ่า
เขามีอะไรอ่ะมีเป็นมะขามเหรอ อ๋อปลาท่องโกอาจารย์มีปลาท่องโกด้วย
อืม
ปลาท่องโกแปะกล้วย
แต่ถามน้ำมือการบอกว่าเป็นของหวาน
เส้นมันคลุกซอส brown sugar
แต่บอกว่าเกี๊ยวอาม่านี่คงไม่ใช่ของหวานหรอกเป็นของคาวแล้วล่ะ
คาวคาวน่าจะคาว เป็นแบบของคาวของทานเล่นอ่ะ
ใช่
ชา
โอ้มีเมนูหลากหลายเนาะเรามาอีก5 ครั้งก็คงจะกินไม่หมดครบทุกอย่าง นี่เซโร่เนี่ย
ชามะลิที่ว่าแถมกับบิงซูหม่าล่านี่คือชานี้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นชามะลิเข้มข้นค่ะ
อ๋อจะใส่แก้วเป็นน้ำแข็ง ไม่มีแถมให้ ของเพิ่ม
ชามะลิคล้ายๆตัวนี้นะคะลูกค้าแต่ว่ามันจะเข้มกว่า
อ๋อเข้มข้นกว่า
เขามีน้ำขิงแบบ อะไรนะน้ำขิงจุ๊บจุ๊บ เป็นอะไรฮะ
ขิงชุบจะเป็นขิงเย็นค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่เน้นการทานขิงร้อนค่ะชอบเป็นเย็นก็ตัวนี้จะทานได้เลย
ไม่ได้เป็นเจลลี่
ไม่ได้เจลลี่ค่ะ
เห็น
ละลายใส่เป็นน้ำแต่ว่าเวลาอยู่ในตู้เราจะฟรีซแข็งมา จะทานแล้วจะเป็นเกล็ดเกล็ด
เพราะว่าเห็นลักษณะแพ็กเกจ
หวานหวานเล็กน้อย
แล้วนะแพ็กเกจคือต้องกิน
ใช่ค่ะ
เปิดฝาแล้วก็ดูดจุ๊บจุ๊บ
แต่มะลิไม่หวานใช่ไหมคะ
ไม่หวาน
หรือว่าเพิ่มความหวานได้
หมายถึงว่าตัวชามะลิ
ชามะลิ
ชามะลิปกติของเราไม่หวาน
เป็นจืดเลยอ๋อดีจะได้
ใช่ แต่เพิ่มหวาน
มาแล้วจะได้แบบซื้อเป็นแก้วใช่ไหมคะแก้วเท่าไหร่คะ
แก้ว30 บาท25 บาท
ก็คือใส่แก้วน้ำแข็ง เออดี
อร่อยอร่อยครับ แล้วก็ไม่แพง ให้เพื่อนๆดูว่าประมาณนี้นะครับเขามีเอาบินไปกินข้าวมันไก่ร้านข้างๆได้นะพี่เจี๊ยบ
อ้าวเหรอ
เนี่ยให้พี่เจี๊ยบไว้แล้วก็
ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อย
ข้าวมันไก่
ค่ะใกล้ๆตรงเข้าห้องน้ำค่ะเซ็นถึงสิ้นเดือนนะคะ
ฮะ
อ๋อ
พี่เจี๊ยบเก็บไว้เพราะบ้านอยู่ใกล้
เจ้าของเดียวกันค่ะ
อ๋อ เคยไปกินแล้วล่ะข้าวมันไก่เจ้าเนี้ย
เดี๋ยววันหลังพี่เจี๊ยบสั่งแหนมใหม่เดี๋ยวมากิน อะไรนะข้าวหมูกรอบ แล้วก็ข้าวมันไก่
ไม่สั่งก็มาได้
ไปเดี๋ยวเรา ไป เกษตรแฟร์เนาะไปดูต้นไม้ต้นไร่พี่เจี๊ยบไม่ไปแน่ใจนะ ไม่ไปนะ
พรุ่งนี้ไปไหน พรุ่งนี้ไม่รู้เลยอาจารย์ไปไหนกัน
ต้องถามเขา
เจ๊จะไปไหน
ไปแล้วเดี๋ยวโทรหา ไป ไปปิดคลิปหน้าร้าน พิมพ์สมบัติไว้เนี่ยกะจะมากินอีกรอบ เดี๋ยวขับรถถึงแล้วขอบคุณครับวันหลังมาชิมเมนูอื่นนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมดูนะคะช่องโดโด้พาเที่ยว
โดยเฉพาะคลิปนี้มีดารารับเชิญอ่ะมาตอนเริ่มต้นกับตอนปิดคลิปอยู่ที่เดียวกัน อ่ะนี่ครับ นี่ถิงถิง แถมใบเสร็จไปกินข้าวมันไก่เจ้านู้นได้อีกเจ้าของเดียวกัน
ข้าวมันไก่เจ้านี้เป็น
มายืนตรงนี้คุณตั๊ก
ข้าวมันไก่ที่นู่นอยู่นู่นเลย
ใช่ เดี๋ยวมันจะเป็นวิวเดียวกันเกินไป
เป็นข้าวมันไก่แบบถังขยะไม่เหมือนข้าวมัน
ถังขยะเอางั้นหันมาทางนี้ ย้อนแสง
เอาตรงนี้แหละ
มา อันนี้ก็มียัมมี่แหนมเนือง โอเคครับ งั้นคลิปนี้คงเท่านี้ แล้วก็ถือโอกาสลาพี่เจี๊ยบด้วยครับ โอกาสหน้า
ค่ะป้าเจี๊ยบ
เดี๋ยวมา
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กินอะไรแถวๆนี้กันอีกนะโดครับฝากกด
อันนี้ อะไร
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปครับหวัดดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ อุ้ยหอมอะไรอ่ะ หอมวัฟเฟิลอะไรตรงนู้นอีกแล้ว
บัฟเฟอร์บัฟเฟอร์
กินเหรอ
ครับสวัสดีพี่เจี๊ยบครับ แล้วเจอกันต่อไป
ถ้าธรรมดาจะต้องไปกินข้าวเย็นด้วยกันแต่วันนี้มีภารกิจ
บัฟเฟอร์
มีภารกิจ
อด
พรุ่งนี้ยังได้
ใช่ เดี๋ยวไปกินตรงไหนแล้วโทรมาบอกพี่เจี๊ยบว่ากินอะไรอยู่แล้วกัน ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ
กด Subscribe กดรูประฆังเตือนไว้ด้วยนะครับ
เพื่อนเขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชวนจะกินแหนมเนืองกันอีกแล้ว แหนมเนืองอีกแล้วแหนมเนืองอีกแล้ว